วันนี้เราจะมาพูดถึง Control กับระบบ AI กันนะคะ โดยระบบ Controller นะคะ โดยจะมี block diagram ดังนี้นะคะ โดยจะมี Set Point คือค่าที่เราต้องการ แล้วก็จะมี Error แล้วก็จะมีตัว Controller นะคะ หรืออุปกรณ์ในการทำงานนะคะ ตัวอย่างเช่น บอร์ด Arduino นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Plant นะคะ หรือพื้นที่ในการทำงานค่ะ แล้วเราก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ในการตรวจจับหรือตรวจวัดอุณหภูมิ สิ่งที่เราต้องการวัดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัว measurement นะคะ จะเป็นค่าที่เราวัดได้ค่ะ โดยเราจะมายกตัวอย่างการใช้ระบบควบคุมในการของเครื่องปรับอากาศกันนะคะ โดยเราจะตั้ง set point ไว้ที่ 25 องศาค่ะ แล้วเราก็จะทำการค่าที่เราวัดได้ที่ 20 องศานะคะ โดยเราจะทำการประมวลผลค่า error ค่ะ โดยค่า error ตามนี้เราจะได้ค่า error 5 นะคะ โดยการที่เราที่วัดได้อย่างนี้ เครื่องปรับอากาศค่ะ ก็จะหยุดทำงาน เพื่อจะปรับให้อากาศ เพื่อปรับให้อุณหภูมินะคะ มีอุณหภูมิกลับมาที่ 25 องศาค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเครื่องปรับเครื่องอุณหภูมิในห้องนะคะ มีอุณหภูมิที่น้อยกว่า 25 องศา เครื่องปรับอากาศก็จะหยุดทำงานเพื่อให้อุณหภูมิกลับมาที่ 25 องศานะคะ ถ้าอุณหภูมิมากกว่า 25 องศา เครื่องปรับอากาศก็จะทำงานเพื่อปรับอุณหภูมิให้กลับมาที่ 25 องศาดังเดิมค่ะ ค่า Error ที่ดีค่ะ ควรไม่มีการสวิงมากจนเกินไปนะคะ ก็คือค่า Error ที่ดีก็จะเท่ากับ 24.5 หรือไม่เกิน 25.5 นะคะ AI นะคะ คือความฉลาดเทียมหรือปัญญาประดิษฐ์นะคะ เป็นชุดโปรแกรมที่ใส่ไปในคอมพิวเตอร์ หรือใส่ไปในพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ เพื่อใช้แทนคนหรือช่วยเหลือคนโดยการพัฒนาระบบอัจฉริยะที่มีความสามารถในการรับรู้ เรียนรู้ในการใช้เหตุผล เพื่อนำมาตัดสินใจจากการประมวลผลของระบบค่ะ ยกตัวอย่างก็คือแอปนะคะ Siri นะคะ ในมือถือ iPhone หรือการสแกนหน้าบนมือถือ iPhone นะคะ การใช้ Face ID บนมือถือ iPhone ค่ะ ระบบควบคุมนะคะ แบ่งได้ 2 ประเภทค่ะ ก็คือ 1. อุปกรณ์เชิงเส้น คือเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆ ที่มีการประมวลผลที่ถูกต้องและแม่นยำแบบเป๊ะๆเลยนะคะ 2. อุปกรณ์ไม่เชิงเส้นค่ะ คือจะมีผลปัจจัยอื่นมาเป็นตัวผลชี้วัดด้วยค่ะ เนื้อหาในการที่เราจะเรียนในของวิชานี้นะคะ หัวใจหลักของระบบ AI เลยนะคะ ก็จะมี Fuzzy Logic Control นะคะ แล้วก็ตัว Neural Network นะคะ ตัวที่ 3 ก็จะเป็น Genetic Algorithm ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ